เพื่อไทยก็พยายามที่จะดิ้น โดยเฉพาะเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมากเท่านั้น ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเห็นอยู่3กรณีนะฮะ กรณีแรกเนี่ยผมเห็นมีการแชร์ในโซเชียลมีเดีย เอาป้ายแบนเนอร์ไปเขียนว่า ทวงความเป็นธรรมให้กับคุณยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวทำนองนั้นคือ ทวงโครงการจำนำข้าวให้ชาวนาทวงความเป็นธรรมให้ยิ่งลักษณ์คือพูดเหมือนกับว่าคุณยิ่งลักษณ์ถูกกลั่นแกล้งคุณยิ่งลักษณ์ถูกรังแกอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในโซเชียลมีเดีย สวัสดีครับพี่น้องครับ ค่ำนี้ผมขออนุญาตมาคุยกับพี่น้อง ถึงประเด็น การดิ้นของพรรคเพื่อไทยเรื่องจำนำข้าว พี่น้องสังเกตไหมครับว่า ยิ่งช่วงเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งมากเท่าไหร่ พรรคเพื่อไทยก็พยายามที่จะดิ้น โดยเฉพาะเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมากเท่านั้น ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเห็นอยู่3กรณีนะฮะ กรณีแรกเนี่ยผมเห็นมีการแชร์ในโซเชียลมีเดีย เอาป้ายแบนเนอร์ไปเขียนว่า ทวงความเป็นธรรมให้กับคุณยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวทำนองนั้นคือ ทวงโครงการจำนำข้าวให้ชาวนาทวงความเป็นธรรมให้ยิ่งลักษณ์คือพูดเหมือนกับว่าคุณยิ่งลักษณ์ถูกกลั่นแกล้งคุณยิ่งลักษณ์ถูกรังแกอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในโซเชียลมีเดีย มีการแชร์เรื่องนี้กัน ประเด็นถัดมาก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือให้ทีมโฆษกออกมาแก้ต่างแล้วบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเรื่องการทุจริตจำนำข้าว และประเด็นที่3ก็พยายามไปปั้นเอาอดีตพนักงานธกส.คนหนึ่ง ซึ่ง พยายามที่จะมาบ่งบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวนั้นมีประเด็นพิรุธที่สงสัย และตอนหลังเอาพนักงานธกส.คนนี้ มาสวมเสื้อเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย ผมคิดว่าถ้าเราไม่คุยเรื่องนี้มันไม่ได้ฮะเมื่อตอนเย็นตอนค่ำผมเห็นคนเอาข้อมูลเหล่านี้มาแชร์ให้ผมหลายคน ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมน่าจะต้องเท้าความทำความเข้าใจ ในส่วนเรื่องแบนเนอร์เนี่ยอันนี้เราพอรับได้พอเข้าใจได้ เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยติดปมเรื่องทุจริต ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณไม่ต้องพูดถึงไม่รู้กี่คดีที่ถูกดำเนินคดีไป และยังมีคดีที่ค้างอยู่ในชั้นศาลฎีกานักการเมือง ในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์เนื่องจากว่ามันเป็นกรณีล่าสุดฮะ คุณยิ่งลักษณ์หนีออกจากประเทศไทยนะ ในวันที่ศาลตัดสิน คดีทุจริตการระบายข้าวแบบ G2G และถูกเชื่อมโยงไปเรื่องคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ และมีการขึ้นป้ายแบนเนอร์ ทวง โครงการจำนำข้าวให้ชาวนาทวงความเป็นธรรมให้ยิ่งลักษณ์อันเนี้ยเราพอเข้าใจได้ แต่สิ่งที่ผมแปลกใจคือ การที่ปล่อยให้ทีมโฆษกออกมาแก้ต่าง ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งผมอยากจะย้ำให้พี่น้องเห็นภาพนะเนื่องจากเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายปี ผมอภิปรายโครงการรับจำนำข้าวตั้งแต่พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2555 มันผ่านมา10 ปีพี่น้อง เรื่องนี้มันยังไม่จบพวกนี้ยังพยายามที่จะมาบิดเบือนข้อเท็จจริง สิ่งที่เราต้องย้ำคือโครงการนี้ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วและหนีไปต่างประเทศแล้ว และศาลท่านก็พูดชัดเจนว่า คดีนี้มีความผิดทั้งต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำซึ่งความผิดต้นน้ำก็คือเรื่องใบประทวน เรื่องการโกงความชื้นการโกงสิ่งเจือปนการโกงตาชั่งอันนี้คือเป็นความผิดต้นน้ำความผิดกลางน้ำก็คือเรื่องการเอาข้าวเสื่อมสภาพ มาเก็บเข้าไปในโกดังกลางหรือโกดังที่รัฐบาลเช่าไว้นี่ก็คือความผิดกลางน้ำ ความผิดปลายน้ำก็คือการระบายข้าวโดยเฉพาะการระบายข้าวแบบ G2G ถ้าผมให้พี่น้องเห็นภาพเนี่ย ความผิดของกลางน้ำถ้าเห็นภาพผมจะปรับหน้ากล้องนิดนึงให้พี่น้องเห็นนะฮะ ซึ่งอันนี้พี่น้องเห็นภาพนี้จะอ๋อนะจำได้ไหมฮะนี่คือความผิดกลางน้ำ ที่ข้าวมันหายไปจากโกดังและกลายเป็นตั้งร้านมาซุกแทน นี่ยังไม่นับเป็นข้าวเหลืองหรือข้าวเสื่อมสภาพนะ ซึ่งเป็นภาพที่ฮือฮามากในช่วงที่ หลังจากที่คดี ใกล้ๆจะตัดสินฮะนี่คือเป็นความผิดกลางน้ำ ดังนั้น ผมจะต้องย้ำกับพี่น้องให้เห็นภาพนะฮะและถือโอกาสให้ข้อมูลไปยังพรรคเพื่อไทยด้วยว่า ศาลท่านได้ชี้ให้เห็นว่า ความผิดต้นน้ำก็คือเรื่องปลอมใบประทวน หรือการโกงความชื้นการโกงตาชั่งการสิ่งเจือปน รวมทั้ง ความผิดกลางน้ำก็คือเรื่องข้าวเหลืองข้าวเสื่อมสภาพข้าวหายเอานั่งร้านเป็นซุกแทนเนี่ยถือว่าเป็นความผิดของระดับปฏิบัติ ศาลท่านบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติไม่ผิดฮะ ดังนั้นต้นน้ำและกลางน้ำคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิด แต่คุณยิ่งลักษณ์มาผิดปลายน้ำก็คือการระบายข้าวแบบ G2G ถือว่าคุณยิ่งลักษณ์รับรู้แล้ว รับรู้ทุกเรื่องแล้ว และกว่าจะปลดคุณบุญทรงก็ทิ้งไปตั้ง7 เดือนฮะเพราะเรื่องนี้เราอภิปรายตอนเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2555 แต่กว่าจะเปลี่ยนปลดคุณบุญทรงปรับครม.ก็คือ30 มิถุนายน 2556 ผ่านไป7 เดือนฮะ และอย่างที่พวกเราทราบกันว่ายังมีความผิดการระบายข้าวแบบ G2G รอบ 2 อีก14 ล้านตันเกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นศาลท่านจึงบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยโดยทุจริตฮะ ย้ำนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยโดยไม่ชอบแต่ถือว่าคุณยิ่งลักษณ์ปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยปละละเลยโดยทุจริต ดังนั้นการที่ทีมโฆษกพรรคเพื่อไทยจะมาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิดเรื่องทุจริตไม่ใช่ ศาลท่านตัดสินแล้วว่าเป็นการปล่อยปละละเลยโดยทุจริต นี่เราจะต้องทำความเข้าใจนะ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจทำไมคุณยิ่งลักษณ์จึงหนีออกไปยังต่างประเทศ ศาลพิพากษาจำคุก5 ปีฮะ นั่นคือคดีอาญาฮะ คดีอาญาศาลฎีกาตัดสินแล้วและศาลฎีกาให้โอกาสอุทธรณ์คุณไม่อุทธรณ์ถือว่าจบแล้ว ในส่วนก่อนหน้านั้น อาจจะมีปัญหาเรื่องการชดใช้หรือคดีแพ่งซึ่งเป็นเรื่องของศาลปกครองก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไรฮะแต่แน่ๆคือ ความผิดทางอาญา จบแล้วศาลฎีกาตัดสินไปแล้วนี่คือประเด็นที่ผมต้องมาทำความเข้าใจให้กับทีมโฆษกพรรคเพื่อไทยได้เข้าใจ และอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง ช่วง 2-3 วันนี้ก็ยังมีการคนเอามาแชร์มาให้ผมดูฮะว่าคุณหมอครับมันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยเอาพนักงานธกส.คนหนึ่ง และตอนหลังมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย คือถ้าเราดูการจั่วหัวของสื่อ เหมือนกับว่าน้องคนนี้เขาพยายามที่จะกล่าวพาดพิงไปถึงผู้บริหารธกส.ไม่ได้เอาใบประทวนปลอมไปยื่นต่อศาลซึ่งผมเชื่อว่าเอกสารเหล่านี้ศาลมีหมดแล้ว ศาลเขาจะบอกว่าความผิดต้นน้ำกลางน้ำคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิด แต่ การที่เอาพนักงานธกส.คนนี้ออกมากล่าวแล้วมาจั่วหัวทำให้เหมือนกับว่ามีข้อมูลบางอย่าง ที่ไม่ได้เสนอต่อศาล แต่จริงๆแล้ว เราต้องยอมรับนะว่าเรื่องนี้ศาลท่านตัดสินจบไปแล้ว แต่การที่พยายามที่ปั้นคนขึ้นมาและอ้างว่าเป็นอดีตพนักงานธกส.แล้วมาพูด ในทำนองให้คนเข้าใจผิด ผมว่าอย่างนี้ไม่ได้ แต่ผมถือว่าอันนี้เป็นการจั่วหัวของสื่อ ถ้าเราลองฟังคำแถลงหรือคำชี้แจงของ อดีตพนักงานธกส.ที่ไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งของทางฝั่งที่ใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทย ฟังดีๆแล้วเนี่ย อดีตพนักงานธกส.คนนี้พูดเนี่ยมันเข้าเนื้อคุณยิ่งลักษณ์นะ ผมต้องย้ำนะฮะ ถ้าเราฟังดีๆ คลิปที่มีการแชร์กันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จั่วหัวเหมือนกับว่าอดีตพนักงานธกส.คนนี้มาต่อสู้เรื่องจำนำข้าวว่ามันไม่ถูกต้องแต่ถ้าไป ฟังดูเนื้อหา จะรู้เลยว่า คำชี้แจงของอดีตพนักงานธกส.คนนี้เข้าเนื้อคุณยิ่งลักษณ์ ถามว่าเข้าเนื้ออย่างไรฮะผมเลยขออนุญาตเอาคลิปนี้สั้นๆ สักประมาณ1 นาทีมาให้พี่น้องได้ลองฟังดูนะจะรู้เลยว่าเรื่องนี้ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณยิ่งลักษณ์ถ้าเราฟังเนื้อหาจริงๆฮะ พี่น้องลองดูนะฮะผมจะขออนุญาตปรับหน้ากล้องและให้พวกเราดูคลิปนี้นะฮะ
ประเด็นที่สองเราตรวจพบใบประทวนปลอม หลักฐานชัดเจนว่ามีหลักฐานชัด
ขออนุญาตผมเขาจะเอาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
เราตรวจพบใบ ใบประทวนปลอมหลักฐานชัดเจนว่ามีการปลอมใบประทวนขึ้นมาหลักฐานเนี้ยจริงๆก็มัดตัวคุณยิ่งลักษณ์แน่นกว่าเดิม ประเด็นที่สองเราตรวจพบใบประทวนปลอม หลักฐานชัดเจนว่ามีการ ปลอมใบประทวนขึ้นมา เกิดจาก ใครทำอะไรก็แล้วแต่ ประเด็นที่น่าสงสัยคือทำไมธกส.ถึงไม่นำส่งศาลแผนกคดีเมืองอะไรเมื่อมีการดำเนินคดี มีจำเลยหนึ่งในนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีที่ออกนโยบายนี้ หลักฐานเนี้ยจริงๆก็มัดตัวคุณยิ่งลักษณ์แน่นกว่าเดิม
พี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าฟังดูแล้วตามเนื้อหา ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าอดีตพนักงานธกส.คนนี้ก็ยิ่งมาปักปามคุณยิ่งลักษณ์นะ ไม่ได้มาแก้ต่างนะฮะ แต่เนื่องจากเวลาสื่อไปพาดหัวทำให้เกิดความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอดีตพนักงานธกส.คนนี้เอาข้อมูลมาแฉและข้อมูลการตัดสินจำนำข้าวไม่ถูกต้องนั้นไม่ใช่ฮะ การที่อดีตพนักงานคนนี้และตอนหลังพรรคเพื่อไทยก็เอามาเป็นสมาชิกพยายามเอามาโปรโมทเหมือนกับมาช่วยแก้ต่างคุณยิ่งลักษณ์ แต่ถ้าฟังคำพูดฟังคำชี้แจงมันเป็นการซ้ำเติมคุณยิ่งลักษณ์เขาพูดชัดเจนนี่ ว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ย มีการใช้ใบประทวนปลอม และใบประทวนปลอมนี้ก็เป็นมัดคุณยิ่งลักษณ์ แต่ทางธกส.ไม่ส่งเอกสารนี้ให้กับทางศาลแต่ผมเชื่อว่า ข้อมูลเหล่านี้ ศาลท่านเพียงพอแล้วเพราะการทุจริตใบประทวนปลอมมันเต็มไปหมดศาลท่านอาจจะมีข้อมูลจำนวนที่เพียงพอที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกข้อมูลเพิ่มเติม ดังนั้นสิ่งที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับ พรรคเพื่อไทยดิ้นหนักมากในเรื่องจำนำข้าว และสิ่งที่เราจะต้องติดตามก็คือ หลังจากนี้ไปยิ่งเข้าใกล้หมดเลือกตั้งเขายิ่งต้องดิ้นเรื่องจำนำข้าวมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าท่านจะดิ้นอย่างไร จะเอาทีมโฆษกมาแก้ต่างหลักฐานคำพิพากษาของศาลฎีกามีความชัดเจน แม้จะปั้นดาราขึ้นมาใหม่เอาอดีตพนักงานธกส.มาช่วยแก้ต่างแต่แก้ไปแก้มาวกวน กลายเป็นว่ายิ่งผูกมัดคุณยิ่งลักษณ์คำพูดเขาพูดชัดเจนว่าการทุจริตเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าโครงการจำนำข้าวมันเละเทะ มันทุจริตกันเยอะมันโกงกันเยอะ และมันก็ผูกมัดคุณยิ่งลักษณ์เพราะคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้รับผิดชอบ ในทางนโยบายเขาเป็นคนพูดชัดเจน ไม่ได้เป็นประโยชน์นะแต่เนื่องจากว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อยเห็นคลิปจั่วหัวปุ๊บก็ตื่นเต้นแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ผมผมดูแล้วไม่มีอะไร ผมดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพูดมันยิ่งเข้าเนื้อคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณยิ่งลักษณ์เลยหลังจากที่ผมเอาคลิปนี้มาฉายให้กับพี่น้อง ได้ดูในตอนที่สำคัญ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะมาขออนุญาตมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะเพราะผมเชื่อว่า ยิ่งช่วงใกล้เลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยคงยิ่งดิ้นเรื่องจำนำข้าว และพยายามที่จะบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า มีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น คุณยิ่งลักษณ์อาจจะถูกกลั่นแกล้ง แต่พวกเราต้องยืนอยู่บนหลักความเป็นจริงฮะ เราต้องช่วยการปกป้องกระบวนการยุติธรรม เอาความจริงต่างๆออกมาตีแผ่ เพราะวันนี้มีความพยายาม ที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยฝ่ายที่เรียกว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ ซึ่งผมว่าอย่างนี้ยิ่งทำให้บ้านเมืองเสียหาย ทำให้คำว่าประชาธิปไตยยิ่งเสียหาย คนจะยิ่งเข้าใจผิดแล้วว่าไอ้พวกประชาธิปไตยคือโกงแล้วหนีโกงได้โกงไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่ผมต้องมาชี้แจงและทำความเข้าใจพี่น้องครับ ก็ขออนุญาตมาไลฟ์ เล่าให้พี่น้องฟังเพียงแค่นี้นะครับและโอกาสหน้ามีอะไรคืบหน้าในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมจะออกมาชี้แจงเป็นระยะระยะครับวันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น